ทำไมทำไมทำไมซักซีน่ะซักซีน่ะ
เพลงเร็วอ่ะ มึงว่าไปตามกูร้อง
อกหักซ้ำซ้ำก่อนขึ้นร้องก่อนมาเอาขึ้นมาดิเอามาดิ สักซีน่ะแน่นี่ผม
เสื้อมันเสื้อไม่ได้ซักไงไม่รู้อะ
เอาลองน้ำไม้น้ำไม้บอกนั่นนะนั่นนะซักซีนะ น้ำไม้
สามสี่ขึ้นเลยเหรอ
เออสามสี่มันขึ้นเร็วๆเลย ซักซี
สามสี่
เอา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 
มึงหยุดชะงักแป๊บหนึ่งชะงักจึ๊ก
ประมาณ4 ครั้งแล้วก็มันก็เลยกูจะร้องเพลง
มึงชะงักนิดหนึ่งตอนเชี่ยมึงชะงักนิดหนึ่งปุ๊บกูขึ้นอกปุ๊บมึงก็ไปเลย เล่นตามนี้เลยผม
อกหักซ้าย
นับไม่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 
นับนับนับ
นับไหมอ่ะ นับ
ไม่ครับ สามสี่
อกหักซ้ำซ้ำ ก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความเคยแพ้ที่ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจ ต้องทนปวดร้าว สาวก็ลงเลว ต้องเป็นที่โลกอะไรต้องไม่ และเด็กต้องเป็นลอยโดยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราจะเดินต่อไป ความหวัง อาจจะลองแพ้แต่ไม่ได้เกิดเมื่อตอน ชีวิตต้องลองสักทีหนึ่ง มันต้องมีสักที หนึ่ง ไม่จะห่วยชีวิตเราต้องห่วยแต่ว่ามันจะสวยก็สวยไม่ได้กันชีวิตเราต้องสักทีหนึ่ง มันต้องมีสักที หนึ่ง เราจะห่วยชีวิตเราต้องห่วยแต่ว่ามันจะสวยก็สวยไม่ได้กัน
ได้กินแต่บวย
ต่อเลยต่อเลย
ได้กินแต่บวย ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นให้เราหน้ารักก็เศร้ากลับมาที่นั่นตกที่ไหนไม่รู้ จากเพื่อนกันมา ขอลองสักครั้ง แต่งเพลงไม่เก่งเล่นกันไม่ได้อยู่ เป็นคนที่แพ้ ไม่เป็นไรพวกเราเรารู้ไหมมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้จะไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ ว้าว เซ มันต้องมีเซ แม้ว่าเราจะห่วยชีวิตเราจะห่วยแต่ว่ามันช่วยมันช่วยด้วยกันชีวิตเราต้องเซ มันต้องมีสักนิด แม้ว่าเราจะห่วยชีวิตเราจะห่วยแต่ว่ามันช่วยมันช่วยด้วยกัน สักที
มาตรงนี้ก็ต้องตรงนี้เลยใช่เหรอ ต้องตรงนี้เลย ตอนจบหาทางจบดีๆว่ะ
มีแต่เธอมีแต่เธอ
มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงใจฉันมีเพียงแค่เธอ
ไอ้โลกบอกไป มีแต่เธอ
ไอ้นี่มันตีร้องไม่เป็นมันตีร้องไม่เป็น
เฮ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
มึงขึ้นก่อนนะ
กองขึ้นก่อนเลย
แต่เธอ
เออคนร้องขึ้นก่อนแล้วก็กองตามเลย
มองให้ลึกลงไปที่สุด
ขึ้นมาเอาไอ้เหี้ย
ไม่ บอกว่าลึกลงไปที่สุดมึงสโลตุ่มเลย
มีแต่เธอมองให้ลึกลงไปที่สุด
ลง ไปปุ๊บซึ่ง
ลื่นเลย
มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดใจฉันมีเพียงแค่เธอ มองเธอ มองที่ฉันมีเพียงแค่ เวลาที่ต้องมีเพียงแค่เรา เวลาที่เธอ อยากที่สุดให้รู้เป็นไฟขึ้นมาหมดใจใจ เธอเพียงมองก็อาจทำให้ใจของเรา เวลาเพียงวันมา รักและทำมากันที่ต้องรอเธอ จับมือไว้กันเต้น ไม่แต่ฉันมีเพียงรัก หัวใจเหลือเดียวเสีย
โอ้
ไม่ง่ายกว่านี้
ไม่
หลังๆมั่วเลยกู
กูลองลากไปแล้วไอ้ฮานี่ทำกูมั่วหมดเลย